ในป่าช่วงนี้สัตว์เนี่ยมาชุกชุมกันคึกคักเป็นพิเศษเลยนะคุณ
อืม
มีทั้งสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่มีพิษไม่มีพิษโอ้เยอะแยะเลยว่าแต่ว่ามันมาทำอะไรที่ทำให้พวกเราร้องว้าวกันบ้างไปดูค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่มัน
นี่
อุ๊ย
หมูป่า
มาทั้งฝูง
อุ๊ยช้าง
ช้างป่า
ก็มาทั้งโขลง
ช้าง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 
แล้วก็ยังมีฝูงเก้งก็มาด้วย
โอ้โฮ ครับ
นี่คึกคักกันเลยนะคุณผู้ชมช่วงนี้ในป่าก็จะดูคึกคักเป็นพิเศษ
อุ๊ย
เออ
นะแต่ว่าในเมืองบ้านเราในกรุงเทพเนี่ยก็อาจจะดูว่างเปล่าโล่งๆนิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
เป็นภาพหาดูยากนะ
เออ ใช
จริงๆคุณผู้ชมเนี่ยคึกคักกันมากเลยสำหรับสัตว์ป่าต่างๆนานานะคะที่บริเวณป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ป่ามรดกโลกแหล่งที่5ลำดับที่2ของไทย
่
อืม
อ๋อ
ที่นี่เป็นป่ากว้างมากประกอบไปด้วยอุทยานแห่งชาติ4แห่งด้วยกันแล้วก็มีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอีก1แห่งนะคะครอบคลุม6จังหวัด
อืม
นครราชสีมาสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วและบุรีรัมย์
ครับ
จากเมื่อก่อนเป็นป่าที่เคยเงียบสงบ
อืม
ตอนนี้ค่ะสัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์ก็ออกหาอาหารกันเดินเล่นทักทายอวดโฉมกันไม่หยุดเลย
อืม
เห็นแล้วเนี่ยพวกเรายังร้องวู้ว้าวเลยนะ
จริงค่ะ
ใช่
มันไม่เคยเห็นน่ะเป็นภาพหายากอย่างที่บอกจริงๆนะคะ
คือช่วงนี้ตามป่าเขาเราจะได้เห็นอีกอย่างหนึ่งคือสัตว์ที่หาดูได้ยากถูกไหมคุณชิสา
ถูกต้องค่ะคุณก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาให้ธรรมชาติมันได้ฟื้นฟู
จริง อืม
นะคะทีนี้ไม่ใช่แค่มาเป็นฝูงนะมาเป็นคู่ก็มีจ้า
อุ๊ยเหร อๆๆเนี่ย
นี่ เนี่ยคุณ
เลียงผา
ใครไม่เคยเห็นดูเอาไว้นะเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าสัตว์ป่าบางชนิดที่หาดูยากวันนี้จะได้เห็นแหละ
ค่ะ เนี่ยเลียงผาที่เขาว่ากันเนี่ยมันเป็นยัง
อืม
อืม
ไง
มาอยู่ที่ผาเดียวดายแต่มาเป็นคู่
นะ โอ
เออ
น่าอิจฉาเนาะ
้ แหมไม่ใช่แค่เลียงผาคุณนกเงือกก็มี
เออ
นกเงือกนี่ต้องมาเป็นคู่เหมือนกันนะ
เขาเป็นคู่รักสัตว์คู่รักอยู่แล้วเขาก็มุ้งกระมิ้งกันแบบนี้นะ
ใช่ๆๆ เออ
ไม่หมดค่ะคุณพี่ใหญ่อย่างเสือโคร่งค่ะเสือ
เฮ้ย
ว้าว
โคร่งก็โผล่มาเป็นคู่อีกนะคะ
นี่
โอ
โอ้โห้ ดูสิลายพร้อยเลยเห็นใกล้ๆแบบนี้น่าตื่นเต้นและนี่
อุ๊ย
อะไรอะ
จระเข้
ฮะ
จระเข้
จระเข้ก็ออกมาเดินหาอาหารแบบชิวๆ
มัน เนี่ยๆ
เออ
มีอะไรอีกฮะกระทิงโอ้โหมากมายหลายตัวเรียกได้ว่าในช่วงวิกฤตโควิดที่มัน
เออ
อืม
แพร่ระบาดแบบนี้นะคะถือว่าธรรมชาติมันก็ได้ฟื้นฟูแหละนะป่าเขาลำเนาไพรก็อุดมสมบูรณ์เพราะว่ามนุษย์เราไม่อาจจะไม่ได้ไป
อืม อืม
เหยียบย่ำทำลายอะไรมากมายธรรมชาติก็ฟื้นคืนกลับนะคะ
อะ ก็เล่าให้ฟังกันแบบนี้นะครับว่าภาพต่างๆที่ได้เห็นเนี่ยเราเป็นภาพจากทางเจ้าหน้าที่ที่เขาตั้งกล้องเอาไว้
ค่ะ อืม
ค่ะ
รวมถึงเป็นภาพที่ทางเจ้าหน้าที่เขาถ่ายมาให้กับเรานะครับต้องขอขอบคุณด้วยตอนนี้ยังไม่ได้อนุญาตให้ใครเข้าเขตพื้นที่ป่าสงวนนะ
ยังไม่ได้นะ
ยัง
ยังพรกฉุกเฉินอยู่นะ
คะแต่มันกลับกันนะสัตว์ป่าได้มีพื้นที่ในการเดินออกไปข้างนอกแต่คนอย่างเราเนี่ยต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะเพราะ
อืม
ค่ะ
เออ
ฉะนั้นแล้วมันก็ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติได้ฟื้นฟูขึ้นมาได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ความสวยงามของป่า
มันคืออีกมุมหนึ่งของช่วง โรคระบาดโควิด-19 นะครับเอามาให้ดูกันแบบนี้
ค่ะ